สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paulaphornchanok นะคะ วันนี้ก็จะเป็น setup โต๊ะทำงานนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งได้ของเล่นมาใหม่ นั่นก็คือน้อง bluetooth keyboard ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว Logitech K สามแปดศูนย์ นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อ week ที่แล้วเลย แล้วก็ได้ทดลองใช้ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วก็เลยจะมาเล่าให้กันฟังสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากได้ keyboard อีกตัวหนึ่งที่จะสามารถจะสวิตช์การทำงานนะคะ ระหว่างตัว iOS แล้วก็ notebook หลายๆเครื่องได้ อันนี้ทำได้ถึงสามเครื่องด้วยกันนะคะ เราไปดูรีวิวกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือเดี๋ยวจะให้ดูกล่องที่ได้รับมาเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Multi Device K สามแปดศูนย์ ของ Logitech ค่ะ ซึ่งตัวนี้ได้มาจากตัวแอปพลิเคชัน Shopee นะคะ ในราคาประมาณที่ลดแล้วเนี่ยเหลือประมาณ หกร้อย บาทค่ะ นี่เขาก็จะมีบอกว่าสามารถที่จะเอ่อ type on anything ได้ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการตัว computer สมาร์ทโฟนหรือว่าตัวแท็บเล็ตนะคะ แล้วก็ Easy Switch เพราะเขาเนี่ยจะมีปุ่มมาให้เลยที่ keyboard นะคะ แล้วก็สามารถที่จะพกไปไหนมาไหนได้เนี่ยค่อนข้างสะดวก เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะคะ นี่นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ได้ เมื่อเปิดกล่องออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเอ่อ เอกสารนะคะว่าเออต้องใช้ยังไงแบตเตอรี่ warning เป็นยังไง แล้วก็จะถูกห่อมาด้วยชั้นเดียวค่ะ ก็คือเป็นกล่องที่เอาไว้เอ่อใส่สินค้านะคะ แล้วก็เอ่อจะมีเป็นแผ่นนี้ที่จะบอกว่าวิธีการในการเชื่อมต่อแต่ละ อุปกรณ์ทำยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดู แต่ว่าหลักๆวิธีการเปิดเนี่ยก็คือการดึงสติกเกอร์ตัวข้างหลังออกนะคะ แล้วก็เวลาเชื่อมต่อเนี่ยก็สมมติว่าถ้า bluetooth ตัวปุ่มที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องการที่จะเชื่อมต่อใหม่ก็ให้กดค้างสามวินาทีนะคะ แล้วก็ไปเลือกเชื่อมตัวต่อกับตัวอุปกรณ์นะคะ แล้วเขาก็จะมีรหัสมาให้กดนะคะ ก็กดรหัสเข้าไปใน keyboard ตามปกตินะคะ แล้วก็จะสามารถใช้ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถได้ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ นี่ กล่องมาเป็นสีเขียวสดใสมาก ส่วนสีที่เราเลือกซื้อมาในครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินเข้มที่สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับร้านที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีปุ่มภาษาไทยที่ติดสติกเกอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สวยงามน่าใช้เลยทีเดียว เพราะว่าตรงตามปุ่มๆเนี่ยจะเป็น ค่อนข้างที่จะพิมพ์ได้ง่าย แล้วก็เสียงเบามากๆ แล้วก็เอ่อ ด้านบนเนี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นเอ่อ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ธรรมดา ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับ keyboard ปกตินิดหน่อยนะคะ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเหมือนเดิม ค่อนข้างเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัว สาม ปุ่มข้างบนเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ใช้สวิตช์ระหว่างตัวอุปกรณ์หลายๆอุปกรณ์นะคะ แล้วก็อย่างวันนี้เราก็มีมาให้ลองทั้ง สาม อุปกรณ์เลยสำหรับการสวิตช์ การใช้อุปกรณ์นะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มการใช้งานนะคะ ก็จะมีด้านหลังตรงนี้ที่จะเอามาให้ดูนะคะ เพราะว่าตรงด้านหลังเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเอาไว้ใช้เปลี่ยนฐานนะคะ แต่ว่าเออ หลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ยเออฐานมันก็จะเต็มนะคะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนฐาน อันนี้ก็คือหน้าตาของมัน รูปแบบเนี่ยมันจะมีความแบบเอียง เอ่อขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มที่ให้เปิดปิด อยู่ข้างบนนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยก็ให้ปิด อย่างเช่น สมมติว่าถ้าอันนี้กดปิด และเกิดกดเปิด นี่ มันก็จะขึ้นมานะคะว่าณปัจจุบันนี้ bluetooth ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่สามอยู่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเราก็แค่กดเปลี่ยน นี่เขาก็จะขึ้นมาว่าโอเค นี่คือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่หนึ่งอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อปุ่มที่สามให้ดูนะคะ ก็วิธีการแรกเนี่ยก็คือกดค้างที่ปุ่มนั้นๆเนี่ยสามวินาทีขึ้นไปนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะขึ้นเป็น ตัวสัญญาณกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มาดูที่เครื่องของเรานะคะ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยตัวคำว่า bluetooth เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงมุมล่างขวาของ computer นะคะ แต่ว่าถ้าไม่เจอเนี่ยก็ให้ search นะคะแล้วว่าคำว่า bluetooth นะคะ แล้วก็ใช้คำว่า ตอนแรกเนี่ยก็ต้องเปิด on Bluetooth ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นอุปกรณ์เนี่ยก็ให้ add Bluetooth or other device นะคะ Bluetooth อ่า แล้วเขาก็จะทำการหาให้เรานะคะ แต่ทีนี้อย่างเนี้ยเราเคยเชื่อมต่อแล้วใช่ไหม ตัว keyboard bluetooth ของเราอะค่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นเป็น connected แล้วเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าถ้าเอ่อครั้งแรกที่ใช้อะค่ะ ก็สามารถที่จะทำวิธีนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้ากดเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นรหัส ให้เรานะคะ เป็นหกตัว แล้วเราก็เอารหัสนั้นเนี่ยมาพิมพ์นะคะ เข้ากับ keyboard ของเรา แล้วก็กด enter หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะถูกเชื่อมต่อได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องที่สามที่เราใช้ในการเชื่อมต่อนะคะ ก็เดี๋ยวถัดไปเนี่ยจะโชว์ในการเอ่อสวิตช์ระหว่างอีกเครื่องนึงไปอีกเครื่องนึงนะคะว่าเอ๊ะมันหน่วงมากน้อยแค่ไหนเปล่านะค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โปรแกรมตัว WordPad ของทั้งสามอุปกรณ์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขอเริ่ม อ่าเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นปุ่มที่หนึ่งสิ หนึ่ง สอง สาม อ่า มันก็จะขึ้นกระพริบกระพริบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า on แล้วเนี่ยมันแปลว่าถูกเชื่อมต่อแล้วก็ลองพิมพ์นะคะ test เห็นไหมก็ไปแหละที่เครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเครื่องที่สองกัน ซึ่งจะเป็นเครื่อง ipad นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า จริงๆก็ประมาณ ห้า วินะคะ ก็พิมพ์ได้เลย test แล้วเรียบร้อย โอเค ไปอุปกรณ์ที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ ตอนที่ มันยังกระพริบไม่เสร็จ เฮ้ย มันก็พิมพ์ได้เลยนะ เอาจริงๆมันก็คือไม่ถึงห้าวินะคะ อ่ะ นี่ อ๋อ อย่างเมื่อกี้นะคะ เราเปลี่ยนไปพิมพ์เครื่องที่สองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนพิมพ์เครื่องที่หนึ่งแล้วก็ลองพิมพ์เลยนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า คือมันจะหน่วงประมาณ สาม วิในการสวิตช์ระหว่างอุปกรณ์นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็กำลังพอดีนะ มันคือถือว่าไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นการรีวิวการใช้ตัว เอ่อ ตัว Logitech ตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็นอกจากตัว setting อื่นๆเนี่ย จริงๆก็อยากจะพูดถึงบ้าง เพราะว่าอย่างอีตัวอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้ notebook มันตั้งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ได้มาจากอีเกียนะคะ ซึ่งมีน้ำหนักเบาก็ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็ เอ่อ อีกตัวนึงเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เราจะเอาไว้พกไปไหนมาไหนนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เปิดเก็บได้อย่างนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ เย่ก็ขอจบการรีวิวตัว Logitech เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะ ก็จบการรีวิวตัว Logitech แล้วก็การเชื่อมต่อไปแล้วนะคะ ก็ลองทำให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ เอ้ย จริงๆลืมอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องความ เอ่อ มีน้ำหนักของมันนะคะ จริงๆถามว่ามันมีน้ำหนักมากไหม ไม่ได้เยอะเลย เอาจริงๆก็คือมันจะหนักพอๆกันกับตัวมือถือตัว iPhone ที่ถืออยู่ก็คือ สิบเอ็ด Pro Max นะคะ ก็น้ำหนักจะประมาณนั้น แล้วก็ เอ่อ เรื่องรูปทรงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าพกค่อนข้างสะดวกแบบใส่กระเป๋าธรรมดาไปได้ แล้วก็เรื่อง เอ่อ เสียงในการพิมพ์ อันนี้เดี๋ยวจะลองพิมพ์ให้ดูนะคะ หลายคนก็จะถามว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าเรามีหลายๆเครื่องที่เราต้องแบบสวิตช์ เอ่อ ระหว่างอุปกรณ์เนี่ย คือการที่มี keyboard ตัวเดียวที่เป็นตัวกลางที่เราไว้ใช้เนี่ย มันก็จะสามารถที่จะทำงานได้อย่างสะดวกมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องแบบเปลี่ยนมือไปไปมาๆใช่ไหมคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย คือการที่เราตั้ง notebook ให้มันแบบสูงขึ้น ให้มันอยู่ในระดับสายตาเนี่ย ทำให้เราอะไม่ต้องก้มระหว่างทำงานนะคะ ซึ่ง มันก็จะดีในการที่แบบเราก็จะไม่ไม่เมื่อยคอระหว่างทำงานทำงานได้นานขึ้น ไม่เป็น office ซินโดรมนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราตั้ง notebook ขึ้นเนี่ย ปกติเนี่ยเราก็อาจจะ ปีนมือขึ้นไปพิมพ์ใช่ไหม ซึ่งมันก็อาจจะไม่สะดวกนะคะ การมีอุปกรณ์ keyboard อีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้ตัว position ของข้อมือเราเนี่ย มันอยู่ในจุดจุดที่มันดีขึ้นได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เลยจะเป็นหนึ่งตัวที่แนะนำนะคะ เพราะว่าซื้อมาใช้แล้วก็ชอบ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ